สู้หน่อยลูกสู้หน่อยเอาหน่อยระวังเออ
ยังไม่ขึ้นเลย
เออ
นั่นแหละลูก
นั่นแหละ
เออ
นั่นแหละโอ้ย
จะรีบล้มไปไหน
อย่าล้มดูเลยลูก
จะแพ้เพราะโดนกำจมเยอะหรือเปล่า ล้มเนี่ย
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับนักกีฬาประเภทภูมิเซ่นะคะ สายฟ้าสายน้ำตาลและสายแดงรายงานตัวได้เลยนะคะ
บ่อยแล้วนะเราน่ะ
สายฟ้าสายน้ำตาล สายแดงนะคะ ทุกรุ่นอายุเลยนะคะรายงานตัวได้เลยค่ะ
เพต้าโซ เจ็บคอ
อืม
เออเข้าเลยเข้าเลยหมุนเล่นเลย เลยนั่นแหละเมื่อกี้ได้อยู่ไหน
เออ
เมื่อกี้นี่แบ็คทำไมไม่ได้ล่ะ
ไม่โดน ไม่โดน
เช็คดีๆระวังด้วยเออ
เช็คดีๆลูกดีๆ เอาดีๆ
เอาไหมลูก โอ้ยตาย หมุนตัวเองก็ยังล้มอ่ะ เพื่อ เข้าเลย
หมุนลูกหมุนหมุนหมุนหัวเดียวหัวเดียว
ตาดูเวลา
ดูเวลาด้วย
ดูดูดู เออ
โอ้ย
หมุนหมุน
จับอีก
โอ้ย เอาหัวเดียวหัวเดียวหมุนหมุนหมุน
หมุนหน่อย